สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับเจ๊กิมนะคะ สตีเร็กนะคะ เป็นทุกอย่างนะคะ คันน็อตก็เป็นนะคะ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ชาม อุปกรณ์ชามใส่ยำนะคะ ประมาณนี้แล้วก็กระปุกคุกกี้ก็มานะคะ
นะคะเดี๋ยวนะคะ
อันนี้คือเป็นชามขนาด วันนี้พามาดูกล่อง
รุ่นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
พลาสติก กล่องพลาสติก กระปุกพลาสติกเนาะ ชาม
ช้อนใส่ยำ
ต่างๆนะคะ วันนี้ กล่องข้าวก็เข้าใหม่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้จ้า ราคาย่อมเยา อันนี้กล่องที่เราตามหานะคะ อันนี้ใส่แซลมอนดอง อันนี้ใส่แซลมอนดองนะคะ เป็นกระปุกใส่แซลมอนดอง เด้อจ้า พี่น้องคะ
นี่ค่ะ
มาแล้วนะคะ ขายดีมาก อันนี้รอบสองแล้วนะคะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือออกใหม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกใหม่ นี่ค่ะ ออกใหม่ ขายดีมาก สั่งไปสองล็อตแล้วจ้า ประมาณนี้ค่ะ อยากดูกล่องใส่คุกกี้จัง แบบส่งปลายทางได้นะคะ
อ่ะพี่นิกเอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บ
เจ๊เปิดกล่องคุกกี้ก่อนหน่อย
อันนี้คุกกี้ตรงไหนเอ่ย ได้ยินได้
อันนี้จะเป็นกล่องใส่คุกกี้ไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นกล่อง ใส่ยำ
กล่อง อ๋อ อันนี้จะเป็นถ้วย
เพื่อใส่ยำ ใส่น้ำจิ้มหรือใส่ยำใส่กระเพาะปลาใส่กระเพาะปลา
ถ้วยใส่กับข้าวทั่วไปเนาะห้าร้อยกรัม
เวลามีงาน
ประมาณนี้
งานมงคลมันก็แจกใส่ได้ แล้วก็แจกนะคะ
โอ้ยแม่ได้สั่งมาไหมเนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบกระปุกใส่คุกกี้ได้สั่งอยู่เลยเนาะ
น่าจะสั่งนะ
อันนี้จะเป็น วาย ห้าห้าศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นกระปุกใส่ ลังหนึ่งมีเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสอง สองสี่หกแปด
แยกออกก่อนนะยายแยกเป็นล็อกๆก่อน
ใช่ เคลียร์ลูกค้าก่อน
มันจะเป็นกระปุกถ้วย
เราจะมี
จะเป็นกระปุกถ้วยนะคะ ตัวนี้เป็น ห้าร้อยห้าสิบกรัมหรือเปล่า มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อ่ะไปด้านนี้อีกกล่อง
จะมาอีกด้านหนึ่งนะคะ
นี่ภาชนะ น่าจะใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นกระปุก อ๋อ อันนี้เป็นลัง อันนี้เป็นกระปุกใส่ปลาแซลมอน
แซลมอนนี่น่าจะสั่งมาเยอะหน่อยเพราะว่ามันขายดี
ใช่แซลมอนขายดี
อันนี้อันนี้ล็อตนี้ขายดีค่ะ แซลมอนนี่
อันเล็กหกสิบ อันใหญ่เจ็ดห้าใช่ไหม
ใครสนใจมาเลยนะคะ ลงจากเครื่องใหม่ๆเลยค่ะ
อื
โอ้โห
ม จะเป็นประมาณนี้
พี่นิด รบกวนพี่นิด
โอเค
ไปหน่อยลูกเดี๋ยวดูก่อนพืด จะมีอะไร
แยกออกก่อนเป็นชิ้นส่วนก่อนนะครับ
นี่ไง
แถวแทม อันนี้จะเป็นกระปุกอะไรโชว์หน่อยเจ๊
แทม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 
กระปุกข้าววงรี
นี่นะ เป็นทรงเรือ
อันนี้จะเป็นทรง
สี่เหลี่ยมห่อแพ็กเกจ
ทรงเรือนะคะ
ไปกินข้าวโรงเรียนได้นะคะ
อันนี้อันนี้พี
คิดถึงเด็กๆเป็นนักเรียน
จี ซี เนาะนี่ แซด ห้าแปดศูนย์
อันนี้แปดห้าศูนย์
โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เข้าใหม่นะคะ เป็นบรรจุภัณฑ์ ออกใหม่นะคะ กระปุกใส่ข้าวข้าวกล่องเนาะ กระปุกใส่ยำปลาแซลมอนนะคะ จะเป็นอย่างนี้ที่ลูกค้าถามหา โอเค บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้านะคะ